เมื่อไม่นานมานี้มีกระแสมากมายเข้ามาตั้งชื่อเกี่ยวกับอุปกรณ์นี้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกองทัพผึ้งสอดแนมไร้สายแห่งชาติ หรือแม้แต่อาวุธชีวภาพจิ๋วผึ้งพิฆาต มันมีสารพัดเรื่องที่คนเขาเมาท์มอยกันไปไกลเกินจริงมากๆ เลยนะ เหมือนเวลาเราเห็นคลิปไวรัลแล้วก็เติมไข่ใส่สีเข้าไปรัวๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากถูกนำไปกระจายข่าวโดยไม่ได้รับการควบคุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อสายหลักทั้งหลาย เรื่องนี้เริ่มต้นที่ประเทศจีนค่ะ เมื่อทีมนักวิจัยกลุ่มหนึ่งได้สร้างผึ้งไซบอร์กขึ้นมาค่ะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด ผึ้งที่ถูกควบคุมด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง พวกเขาพัฒนาอุปกรณ์จิ๋วมากๆ เล็กเสียจนสามารถนำไปแปะลงบนหลังของผึ้งได้อย่างแนบเนียน และไม่ใช่แค่แปะเฉยๆ นะ แต่เจ้าอุปกรณ์นี้มันมีเข็มเล็กๆ เพียงสามเล่มที่จะจิ้มเข้าไปในสมองของผึ้ง เพราะเมื่อเข็มเหล่านี้ส่งสัญญาณอิเล็กทริกเข้าไปกระตุ้น ผลที่ได้ก็คือผึ้งพวกนี้สามารถถูกควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จ มันจะเดินหน้า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือแม้แต่ถอยหลัง ได้ตามคำสั่งมากถึง 90% ราวกับว่าพวกมันได้กลายเป็นเครื่องจักรชีวภาพที่อยู่ภายใต้บงการของมนุษย์ สิ่งที่คนส่วนใหญ่เริ่มจินตนาการกันไปไกล และนั่นคือจุดที่เรื่องนี้มันว้าวยิ่งกว่าเดิม เมื่อเทคโนโลยีนี้ปรากฏขึ้น ความกลัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในหัวของผู้คน พวกเขาเริ่มคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของกองทัพผึ้งสอดแนมไร้สาย ผึ้งนับล้านตัวที่ถูกควบคุมจากระยะไกล บินไปได้ทุกที่ แอบฟังทุกการสนทนา ถ่ายภาพทุกซอกมุมที่มนุษย์ไปไม่ถึง นี่คือโดรนสอดแนมมีชีวิตที่เล็กที่สุด และน่ากลัวที่สุดในโลก บางคนถึงขั้นมโนว่าผึ้งพวกนี้อาจถูกใช้เป็นอาวุธชีวภาพขนาดจิ๋วเพื่อโจมตีแบบเงียบๆ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่จินตนาการไปไกลแสนไกล นั้นยังไม่ใช่ความจริงนะวันนี้ ไอ้เจ้าอุปกรณ์ควบคุมผึ้งที่ว่าน่ะ มันยังต้องใช้สายไฟอยู่เลยเนี่ย เหมือนเราเสียบปลั๊กกาต้มน้ำนั่นแหละ มันไม่ได้บินว่อนไร้สายแบบที่เรามโนกันไป แล้วถ้าจะให้มันบินไปได้แบบไร้สายจริงๆ โดยติดแบตเตอรี่เล็กๆ เข้าไปเนี่ย น้ำหนักรวมของมันจะหนักกว่าตัวผึ้งถึง 7 เท่า ลองนึกภาพผึ้งตัวกระเจี๊ยวเดียวต้องแบกตู้เย็นบินดูสิ มันก็คงจะบินไม่ขึ้นน่ะ แล้วจะไปสอดแนมอะไรได้ การทดลองส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จน่ะ เขาก็ทำกับผึ้งที่ถูกมัดติดไว้ หรือให้เดินบนพื้นเรียบๆ ไม่ได้บินอิสระอย่างใด เห็นไหมแชท ความจริงบางทีก็ไม่น่ากลัวเท่ากับความมโนของเราเอง